ยิ้มให้ เหมือนดังดวงมีดกรีดเลือนตากลมเจ้าคงเหมือนดังคนดี สบตาเหมือนดังภาพติดฟ้า แก้มแดงเหมือนดังน้องแห่งน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ น้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ ฟัง น้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เธอไม่กล้าพูดจาสักทีหนทางแห่งวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจากพลามาหนักเบาเขาช่วยน้องเยาคงค่า กันดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้ นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เธอไม่กล้าพูดจาสักทีหนทางและวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องกอด พี่จรเหมือนคนจรจากลามา หนักเบาเขาช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย อ๋ออ่ะเดี๋ยวกิจกรรมแม่บ้านอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทดสอบเสียง และก็ขออนุญาตนะครับ มีนักร้องใหม่มาออดิชั่นหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อใบเตยค่ะ
น้องใบเตย น้องใบเตยอายุเท่าไหร่ลูก
15 ปีจ้ะ
15 ปี15 ปี เนี่ย
คันว่าซื้อเตยค่อยตื่นแล้วเนี่ย
ได้ยัง อายุ15 ปีมาจากไหนลูก
มาจากบ้านเปือย
บ้านเปื่อยอำเภอเมืองศรีเกษเท่านี้เนาะ
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
วันนี้หนูจะมาในเพลงอะไรลูก
ฮักลาที่ผาแต้ม
หักละหาที่ผาแต้มอาจารย์เอาขออนุญาตคุณแม่แม่เด้อนะครับทางสาวสวยอีกสักครู่เนาะนะครับ เดี๋ยวถามพี่น้องของมาจะน้อยหนึ่งสักก่อนเดี๋ยวอุ๋งอิงร้องเสร็จก่อนนะครับ อ่ะไปหักล่าอาจารย์ขอฟังเสียงนักร้องมาออดิชั่นใหม่ครับ
อาทิตย์ขึ้นก่อนได้ไหลสยาม วิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตา ในอาทิตย์สองแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเจียมมือมีคนรักลา ยืนผาที่ลอยลาลอย มีไม่จอยบ่สมรอคอยท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ฟ้าสิหักหน้าเป็นสีบ่ลบออก ตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็น ยืนคอยท่าบ่เวียวเห็นพาและแสงขึ้นยามเด่น เห็นแนวปวดร้าว ผู้สาวอยู่ไกล นัดน้องไว้ละมีไม้ควงแขน เอิ้นว่าแฟนวันกันเริงรา คนมาท่าน้ำตาย้อยหลั่ง ผิดหวังหักลงผสมน้องอาย ตะวันแดงโทรักพัดใหม่ พระแต้มสดใส หมอกไหลงามตา มีคนยืนเดียวดาย มือนี้ฮักไม้ถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มั่นแล้วคือสีแต้มผา เห็นไหมมักหน้าง่ายแท้น้อใจชาย หมดความหมายถึงหมอกถูกแส ความฮักอ่อนแอมันลาลอยทางใจ ภาพเป็นสี 3,000 ปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่นั้นนุ่นจะเปลี่ยนไป เบิ่งวิวโขงกันลาวให้น้ำตาไหลพังยาวยาว ลมหนาวละตำหัวใจตึง ลมหนาวละตำหัวใจตึง นั่นความคิดถึงกะดึงอ้ายบ่อยู่ ทั้งคู่มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนใจใส่กันมีคนกอดกันละให้โลกมันฮู้ ยืนเคียง เซ็กซี่มันฉ่ำใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นค่าปัจจัย เจ็บหลายเออนะ
นี่น้องใบเตยเอาสวดๆแน่ๆพี่น้องลูกหลานพี่น้องทั้งบันเปื่อยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นพ่อโจฟังอยู่เนาะนะครับไปรู้โชคดีนะลูก อ่ะฮักแพงมีเพลงใหม่ไหมลูกเอามาเดี๋ยวฮักแพงขอเพลงใหม่แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยอุ๋งอิงเนาะโซเฟียขอก่อนนะลูกวันนี้เดี๋ยวพ่อไว้กิจกรรมแม่บ้านอ่ะ
ตี 2 ไงมาแรง
เอาไมค์มาลูกไอ้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งอยู่นี่
ไหวบ่
ไหว
ไหวโอเค
ขนาดบาร์เซโลนา 4-0 เขายัง
เพลง
ดอกแคที่อ้าย
เก็บมาแล้ว
เอาดอกแคที่ไอ้ลืม
แม่น
เดี๋ยวนะครับแม่เดี๋ยวอีกสองเพลงเดี๋ยวอุ๋งอิง mix เสร็จก่อนนะครับ
โอ้บรรยากาศแฟนคลับ FC ครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับ
เดี๋ยวกิจกรรมแม่บ้านนะครับพี่น้องที่ยุบให้รอบนอกเฝ้าเข้ามาเด้อ
หน้างาน สถานที่ก็สุดยอดเลย
นะครับเพราะ
สิบีเพิ่งมาฮอดครับ
ตอนนี้กิจกรรมแม่บ้านก็จะขึ้นสู่บนเวทีแล้วนะครับก็พวกมันพวกสื่อกระเสือขึ้นแล้วนะครับบนเวทีแห่งนี้
บ่เห็นหลายมื้อ
ไปซอยเวียกเขาไปซอยเวียกพี่ผู้ใหญ่
อ๋อ
อยู่บ้านมันไฟใหม่
ไปเอาเห็นเงียบๆหายไปไสมา
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฟังไว้สำหรับก่อนพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ผมมาผมก็เลี้ยวหาอยู่นะ
บ่
เลี้ยวหาอยู่
มือพายุก็บ่ได้ไป โอ้มี FC มาเอ้ยบ่แม่นมีแฟน มีศิลปินมาออดิชั่นบ่ฝ่ายซ้ายบ่นี่ อุ๋งอิงหลับอีกแล้ว แต่ว่าศิลปินฝ่ายซ้ายอุ๋งอิงหลับโลด
เขาไปด่วนๆเลยนะครับเขากรรมการ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ